Read around.
Read Aloud ครับคุณ
แล้วน้องปูเป้มีวิธีเลือกรับงานยังไงคะ
วิธีเลือกรับงานของหนูส่วนใหญ่หนูจะถามรายละเอียดงานให้รอบคอบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานว่าทำงานที่ไหนทำกี่โมงถึงกี่โมงชุดเป็นยังไงอันนี้สำคัญเพราะว่าบางทีเราอาจจะไปเจอชุดที่แบบ
ค่ะ หวือหวา
เราใส่ไม่ได้ เราก็ต้องถามก่อน
ใส่ไม่ได้นี่มันใหญ่ไปมันเล็กไปหรืออะไรคะ
มันเซ็กซี่ไป
อ๋อ
<laughs> หรืออะไรบางทีมันก็อาจจะดูคับไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องถามลูกค้าให้เรียบร้อยถาม organize อะไรเงี้ยให้เรียบร้อยว่าการทำงานทำที่ไหน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ไกลไปไหมการเดินทางสะดวกไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ต้อืงถามรายละเอียดโดยเฉพาะเรื่องจ่ายเงินเลยไหมอะไรเงี้ยกี่วันจ่ายอะไรเงี้ยเพราะบางทีเคยเจอเพื่อนโดนเบี้ยวงานเพราะว่าไม่ได้ถามอะไรรายละเอียด
อ ม อ๋อ อ้าว
ให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องเบี้ยวงานอะไรมันเจอกับชีวิตประจำวันแต่ละคนอยู่แล้ว
อ๋อ เหรอคะ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานกับคนที่เรารู้จักเราก็ไม่รู้ว่างานที่เราจะไปเจอเป็นยังไงอย่างเงี้ยเขาจะโกงเงินเราไหมอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีเข้ามาบ้าง
ในช่วงที่น้องปูเป้เนี่ยทำงานในแวดวงพริตตี้อยู่เนี่ยนะคะอาชีพพริตตี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ต้องเรียนไปด้วย
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยน้องปูเป้แบ่งเวลายังไงคะ
ก็ถ้ามีเรียนเหรอคะถ้ามีเรียนก็จะเลือกเรียนมากกว่านิดนึงแต่ถ้าเป็นงานไหนที่แบบ
ค่ะ
เรา cancel ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ขออนุญาตทางโรงเรียนทางอาจารย์
อืมค่ะ
หรือไม่ก็ให้เพื่อนคอยจดเลคเชอร์หรือว่า คอยแบบว่าไงดีอะ จดรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องวิชาเรียนให้เราแล้วเราก็ไปตามใช่
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปตามเอาทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง
ค่ะ อา
กับการทำงานแล้วก็การเรียนไปด้วย
ค่ะแต่ก็นับว่าในที่สุดก็คือประสบความสำเร็จนะคะงานเราก็ไม่เสียแถมเรียนเราก็
ค่ะ จบ
จบมาได้ <laughs> โดยปกติแล้วน้องปูเป้ต้องมีขั้นตอนการเตรียมตัวยังไงบ้างคะในการทำงานอะสมมุติเรารับงานมาหนึ่งชิ้นและถามรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรยังไงคะ
<laughs> จบด้วยดี ค่ะ ก็ พักผ่อนเยอะๆอย่างเช่นทำงานเช้าอะไร
เอ๊ะฟังดูแล้วเหมือนอาชีพนี้จะต้องนอนเยอะ
ก็นิดนึงค่ะเพราะว่าบางทีต้องทำงานเช้าอย่างเงี้ยจะออกไปเที่ยวตึงๆมันก็ตอบไม่ได้เพราะว่าเราต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่างเช่นตื่นเช้าเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
alert แบบว่า
ค่ะ
ทำหน้าให้สดใสเพราะไปเจอลูกืค้าแล้วโอ้โหตาง่วงเลย
อ ม
<laughs>
อืม
ลูกค้าตกใจเสียความรู้สึกที่เลือกเรามาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราต้องให้ความสัมพันธ์กับงานเพราะว่าอย่างเพื่อนบางคนแบบ ไปเที่ยวดึก เงี้ยเราทำงานไม่ไหวตอนเช้าก็ต้องให้เพื่อนมาทำงานแทนก็มีบ้าง
ค่ะ อ๋อ แต่น้องปูเป้บอกเลยว่าไม่เคยเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งโดย ยังไม่เคยใช่ค่ะก็เต็มที่
อืมค่ะ
ก็น้องๆคนไหนที่เข้ามาทำงานตรงนี้ก็ต้องฟังเอาไว้ว่าการรับงานมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบทำหน้าที่ให้เต็มที่ทำงานให้เต็มที่พยายามอย่าไปเที่ยวดึกหรือว่านอนดึกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองพอสมควร
อืม แล้วทุกวันเนี้ยยังมีสินค้าประเภทไหนไหมคะคือเหมือนกับว่าเราทำงานอยู่ในวงการเนี้ยมาประมาณหนึ่งแล้ว เวลาที่เขาติดต่อมาก็เหมือนกับว่าเขารู้ว่าเรามีประสบการณ์ขนาดไหนแล้วมันยังมีสินค้าอื่นไหมคะที่แบบเอ๊ะต้องเรียก
อือฮึ
casting ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
เยอะค่ะเยอะ เยอะมากอย่างงานมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ยที่เราเคยยืนมา
อ๋อ ทั้งๆที่เราทำมาแล้วก็ยังมีการ casting อีก
ใช่ ก็มีค่ะเพราะว่าเขาต้องดู
เพราะอะไรคะ
ลุคบุคลิกภาพเราล่าสุดดูว่าบุคลิกเราตอนเนี้ยณปัจจุบันเราอ้วนเราผอม
อ๋อ เราอาจจะโตขึ้นอ๋อ
ใช่หรือว่าเราดำขึ้นขาวขึ้นหรือว่าไปทำอะไรมาให้เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าหรือว่าการ
อ๋อ
present อะไรอย่างเงี้ยเรายังตรงกับบุคลิกที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มากกว่าจึงเป็นเหตุผลที่
อ๋อเป็นการเช็คมาตรฐาน
ใช่จึงเป็นเหตุผลที่ลูกค้าต้องเรียก cast ทุกปี
อ๋อ
หรืออย่างเช่น การส่งรูปไปให้ลูกค้า
ค่ะ
ใช่แล้วลูกค้าอาจจะเลือกจากรูปแล้วยังไม่เคยเห็นตัวจริงอันนี้ก็มีการ
อืม อ๋อแล้วเวลาที่เราไป
casting ใช่
casting เนี่ยโดยงานทั่วไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อย่างไป casting ค่ะบางทีอาจจะแบบถามพี่คร่าวๆว่าเอออย่างงานเนี้ยมี present ไหมอย่างงานนี้เราต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างเราต้องถามก่อนนะอย่างลูกค้าบอกว่าเอองานนี้อาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
present แล้วก็อาจจะทำความเข้าใจว่าเราเคย present งานไหนไปบ้างแล้วก็อาจจะแบบจำพยายามจำงานเก่าๆที่เราเคย
อื
present
มอืม
แล้วก็ นำไป present ให้ลูกค้าใหม่ฟังก็ได้
อ๋อค่ะแล้วมันมีข้อควรระวังอะไรไหมคะสำหรับการ cast งาน
ข้อควรระวังสำหรับการ cast งานเหรอคะ
ในเรื่องของความปลอดภัยเราจะต้องแบบ
อื ม สถานที่ที่เราไป cast งานค่ะ
อา
เราก็ต้องดูนิดนึงว่าสถานที่นั้นควรไปหรือไม่แล้วก็ควรจะแบบพาเพื่อนเพื่อนไป
ค่ะ ไหมคะ
casting ด้วยหรือไม่ก็แบบพาคนที่เราสนิทหรือว่ารู้จักไปด้วยอันืนี้
อืม อ ม
มันก็จะเป็นการอุ่นใจขึ้นนิดนึงเออว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวนะเราปลอดภัยเพราะว่าการที่เราไปคนเดียวกับสถานที่แปลกๆมันก็น่าอันตรายอยู่ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิง
ค่ะ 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 อืม
พี่ย่อมคะพี่ย่อมไม่ได้คุยกับน้องปูเป้มาแค่นี้ใช่ไหมคะ
แน่นอนที่สุดค่ะน้องหนุ่งหนิงเพราะพี่ยังมีเรื่องราวที่ไปเจาะลึกชีวิตของบรรดาพริตตี้มาฝากอีกด้วยแต่ว่ายังไงต้องเอาไปไว้วันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อเวลาหมดแล้วเหรอคะพี่ย่อม
ค่ะ
ฟังเรื่องแล้วก็มองหน้าน้องจนเพลินนะคะหนุ่งหนิงเนี่ยก็ลืมเวลาไปเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะพรุ่งนี้เรากลับมาพูดคุยกับน้องปูเป้กันต่อค่ะกับเรื่องราวของชีวิตพริตตี้นะคะรับรองว่าเต็มอิ่มแล้วก็จุใจแน่นอนแต่สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ